อันแน่ไอเด็กที่ก็ใส่เสื้อเพชรนัทนนท์ก็เดี๋ยวคืนนี้กูกลับบ้านกูจะชักว่าวแม่งไม่เขาอะ ไอหาลากแกแดง
ออกมาแล้ว
ไปกันแล้วไปกันแล้วลูกชายช่างแหมขึ้นก่อนเลยตามมาด้วยผูกเมฆผลไฟฟานอุ้ยน่ารักได้ดมรักที่คันสุดท้ายเบอร์20อีกแล้ว
ใช่ ไม่มีเราไม่มีคันสุดท้ายมึงจำไว้เลย
ใช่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 
กูมาจะเป็นคันสุดท้ายให้พวกเธอยิ้มเยาะกับปีหน้ามึงเจอกูแน่
รุ่นต่อไปก่อนที่จะพักเบรกครับยางเดิมพักเท้าเดิมโรงงานเก่งนักแข่งคัดหน้าสนับสนุนโดยช่างทิพย์สามย่านเอารถเช่า ถ้ามีช่างภาพอย่างนี้3 คนเดี๋ยวตาเหี่ยวกับตามั่นวันนี้ตามั่นบอกไม่เอาค่าแรงเลยเพราะว่าตามั่นนั่งข้างบนไม่ร้อนจะให้ค่าแรงช่างภาพเขาไป
เฮ้ย
นะ
พูดจริงแกพูดเองนะ
แต่ตามั่นเขาให้ไงสนับสนุนเปอร์ปัญญาก็จะช่วยช่างภาพด้วย
อ้าวหมวกกันน็อกไม่รัดคางเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวผู้ปกครองแบบ กู้ภัยดูให้ด้วยมีรถล้มครับมีรถล้มครับ ไปดูให้ด้วยไปดูให้ด้วยเอากันละเอากันละไม่เป็นไรครับรถมันเล็กเนาะ <laughs> บางทีเด็กก็ใหม่ๆด้วยก็อาจจะมีล้มลุกคลุกคลานกันมั่ง
รถไม่ค่อยถนัดกันเนาะไม่ค่อยถนัดกัน
ผู้นำก็ขึ้นมาแล้วครับนี่คาร์บอนหรือยังก็น่าจะเป็นทวีชัยวงศ์สุวรรณที่2นี่แหละ95นี่แหละเป็นคาร์บอน <laughs> เอากันแล้วเอากันแล้วฝั่งโน้นก็ยังยกรถกันไม่ขึ้นนี่3 4 5 6โอ้ย เบอร์19นี่ใครเนี่ยเห็นเบอร์19แต่เหี่ยว นึกถึงมีเด็กอยู่คนหนึ่งตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มแล้วตะมั่นชื่ออะไรนะชื่อลูกชายหมวดคิดชื่ออะไรนะ
หมวดคิดเหรอ
ลืมชื่อน้องเข้าไปแล้วป่านนี้คงจะเป็นหนุ่มใหญ่แล้วทีเดียวเชียว
เอาละเอาละฝีไม้ลายมือพอๆกันพอๆกันแล้วก็รถเท่าๆกันด้วย เดี๋ยวเราจะแข่งกันต่ออีกสักรุ่นหนึ่งหรือสองรุ่นนะ
แข่งอีกรุ่นเดียวครับและพักเบรกครับเพราะว่าตอนนี้
รุ่นเดียวนะ
บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับกรรมการในสนามเริ่มปวดฉี่ปวดปัสสาวะกันแล้วขออีกหนึ่งรุ่นเท่านั้นนะครับ
ครับ จะหิวข้าวหรือเปล่า
ใช่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วทวีชัยวงศ์สุวรรณกำลังจะ อีกคันนี้ไม่ใช่อีกคันนี้น้องรอบเข้าเส้นชัย พี่เลี้ยงรับรถหน้าเวทีนะครับหมายเลข4เข้ามาแล้วครับทวีชัยวงศ์สุวรรณลูกชายช่างแหมตามมาด้วย95ผู้แม่พ้นภัยผ่าน
ที่สองใช่ไหมล่ะ